สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับรายการของเรานะครับจะนำพระวจนะ ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาสู่คุณผู้ฟังเพื่อให้คุณผู้ฟังนั้นได้ใคร่ครวญและได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับทุกๆวัน เป็น วันที่คุณผู้ฟังจะสามารถมีชัยชนะแล้วก็เต็มล้นไปด้วยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อเกิดจากการได้ยินถ้อยคำของพระเจ้านะครับ เมื่อคุณผู้ฟังเอาหูสองข้างให้กับพระเจ้าคือเมื่อคุณผู้ฟังตั้งใจฟังถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยความเชื่อก็จะทำงานมันก็จะเหมือนกับทำให้เรามีสุขภาพ วิญญาณที่ดีนะครับ พระคัมภีร์บอกไว้ว่า พระคำเนี่ยทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้น และทำให้จิตใจ ของเราสมบูรณ์ คุณผู้ฟัง สามารถที่จะให้ความคิดของคุณผู้ฟังเนี่ย เต็มไปด้วย ความสมบูรณ์ความแข็งแรงโดยการมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์นะครับ คุณผู้ฟังครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบตัวเราพยายามที่จะดึงชีวิตของเราให้ ตกต่ำพยายามที่จะหยุดยั้งเราจากการดำเนินชีวิตในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเราเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้อง รับฟังถ้อยคำเพื่อความเชื่อของเราเนี่ยจะเติบโตแล้วก็แข็งแรงอยู่เสมอนะครับผมมั่นใจเลยนะครับว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นชัยชนะที่เกิดขึ้นฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับได้ใคร่ครวญข้อพระวจนะคำด้วยกันในพระ คัมภีร์โรมนะครับบทที่5ข้อที่1พระธรรมโรมบทที่5ข้อที่1จนถึงข้อที่2ครับ ลองเปิดพระคัมภีร์และอ่านไปด้วยกันเลยนะครับผมอยากที่จะย้ำความจริงของข่าวประเสริฐให้กับคุณผู้ฟัง ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่าน พระคัมภีร์โรมบทที่5ข้อที่1จนถึงข้อที่2ซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับ และข้อที่2นะครับได้บอกต่อเอาไว้ว่าโดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่และเราชื่นชมยินดีในความไว้วางใจว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับผมอยากจะดึงบางประโยคตรงนี้ออกมานะครับ ที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะครับในประโยคที่บอกว่าเรามีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ในข้อนี้ไม่ได้บอกว่าเรามีสันติสุขของพระเจ้า คือในภาษาอังกฤษบอกว่า เรา ต้องดูฉบับภาษาอังกฤษนะในที่นี้ไม่ได้บอกว่าเรามีสันติสุขของพระเจ้านะครับ คือ ถ้าเราไปอ่านในฉบับภาษาอังกฤษแล้วแปลเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าเรามีสันติสุข กับพระเจ้า คือผมจะบอกไว้ว่าคำว่าสันติสุขของพระเจ้า กับสันติสุข ที่เรามีกับพระเจ้าเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับสันติสุขของพระเจ้าและสันติสุขกับพระเจ้าไม่เหมือนกันแต่ทั้งสองอย่างนี้สามารถทำงานร่วมกันได้ ทั้งสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันแต่ทำงานร่วมกันได้แล้วผมก็อยากที่จะบอกคุณผู้ฟังตรงนี้ด้วยนะครับว่า คนเราทุกคนเนี่ยจะไม่มีวันได้มีประสบการณ์ในสันติสุขของพระเจ้าได้เลยไม่มีทางเลยถ้าเรายังไม่ได้เข้าใจในความจริงว่าเรามีสันติสุข กับพระเจ้าแล้วนะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีสันติสุขกับพระเจ้าก่อนเราจึงจะมีประสบการณ์ในสันติสุขของพระเจ้าได้นะครับ ในความหมายข้อนี้ก็คือโดยผ่านทางการเสียสละ ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนะครับ พระเยซูได้รับเอาการพิพากษาของเราไป และพระเยซูได้ทรงร้องออกมาบนไม้กางเขนว่าสำเร็จแล้ว และพระเยซูได้ร้องออกมาบนไม้กางเขนว่าสำเร็จแล้ว คือหมายความว่าราคาทุกอย่างจ่ายชดใช้ให้ครบถ้วนแล้วครับ พระเยซูไม่ได้หมายความว่าชีวิตของ ฉันก็จบสิ้นกัน นะครับแต่ว่า พระเยซูได้พูดที่ไม้กางเขนว่า เราได้จ่ายราคาครบสมบูรณ์แบบแล้วนะ ตามนี้เลยนะอะไรก็ตามที่เราติดค้างกับพระเจ้าเพราะเราไปทำผิดต่อธรรมบัญญัติ เพราะว่าเราเป็นคนบาปเราก็ทำบาปใช่ไหมครับ การที่ทำบาปก็คือไม่ได้ทำตามธรรมบัญญัตินะครับ ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือบทลงโทษนั่นเอง แต่บทลงโทษทั้งหมดเนี้ยพระเยซูเนี่ยได้เป็นผู้รับโทษแทนเราแล้ว แล้วก็ได้จ่ายชดใช้แทนเราหมดแล้วบนไม้กางเขน ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับ ความโกรธของพระเจ้าที่เราควรจะได้รับการพิพากษา นะครับ คำสาปแช่งที่เราจะต้องได้รับจากการที่ถูกธรรมบัญญัติลงโทษ ก็ได้ถูก เอาออกไปจากชีวิตของเราแล้ว โดยพระเยซูคริสต์ นั่นเองครับ โอ้โห คุณผู้ฟังครับ นี่เป็นข่าวดีเหลือเกิน เป็นข่าวดีจริงๆนะครับ มันก็มีตัวอย่างนะครับจากพันธสัญญาเดิมก็คือ ในคืนเทศกาลปัสกาคืนแรกเลยตอนที่ ชาวอิสราเอลนะตกเป็นทาสในประเทศอียิปต์เนาะประมาณ 300-400 ปีเลยทีเดียว แล้วก็พระเจ้าได้ทรงสัญญาว่าจะนำชนชาติอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ แล้วก็นำชนชาติอิสราเอลนะครับจากทาส เข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา แล้วก็กลายเป็นไทยเป็นเจ้าของประเทศเป็นชนชาติที่มีเอกราชมีอิสรภาพเป็นของตัวเอง และนี่คือ สิ่งสุดท้ายที่พระเจ้าได้บอกกับเขา นะครับในคืนสุดท้ายที่เขา จะตกเป็นทาสในอียิปต์ก็คือพระเจ้าบอกว่าในคืนสุดท้ายนี้จะมีการพิพากษาลงมาอยู่เหนืออียิปต์ แล้วก็ลูกชายคนแรก ของอียิปต์จะถูกฆ่าตาย นั่นก็เลยบอกกับอิสราเอลนะครับว่าพระองค์ได้บอกกับชนอิสราเอลว่า ให้เอาลูกแกะที่ปราศจากตำหนินะครับ มาฆ่า แล้วก็เอาเลือดของแกะเนี่ยไปทาที่วงกบประตูบ้าน นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากเพราะตรงนี้เนี่ยบ่งบอกว่าพระเยซูคริสต์จะทำสิ่งนี้ บนไม้กางเขนคือใช้โลหิตของพระองค์เนี่ยหลั่งบนไม้กางเขนเพื่อไถ่พวกเรานะครับ แล้วก็ผมเชื่อเลยนะครับว่าอิสราเอลตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจความหมายว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเอาแกะมาฆ่า เอาเลือดมาทา นะเลือดของแกะมาทาไว้ที่วงกบประตูนะครับพระเจ้าก็ได้ให้คำแนะนำกับพวกเขาแบบนี้นะครับ นะที่จะสอนเขาเลยว่าเนี่ยคือภาพเปรียบเทียบของพระเมสสิยาที่ จะเสด็จมาในอนาคต แล้วก็จะมาหลั่งเลือดบนไม้กางเขนนะครับ แล้วก็เมื่อเขาเอาเลือดของแกะเนี่ยนะครับไป ทาไว้ที่ประตู บ้านแล้วก็วงกบ ประตูบ้านของตนเองเนี่ยเมื่อการพิพากษาได้มาถึงในอียิปต์แล้วมาพบว่าวงกบประตู นะครับมีเลือดแกะทาอยู่ก็รู้เลยว่าเป็นสัญลักษณ์ว่านี่บ้านนี้ต้องเว้นการพิพากษาคือไม่ต้องลงโทษลูกชายบ้านนั้นเนี่ยก็จะไม่ตายนะครับ ทูตของพระเจ้าที่จะนำโทษมาสู่อียิปต์ก็จะผ่านบ้านนั้นไปเพราะว่ามีเลือดมาทาที่วงกบประตูเป็นการละเว้นการพิพากษา การพิพากษาก็จะไม่เข้าไปในบ้านหลังนั้นก็จะผ่านบ้านหลังนั้นไปและหลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นภาพเปรียบเทียบไปสู่พันธสัญญาใหม่ก็ได้บอกเอาไว้ว่าพระเยซูเนี่ยแหละก็เหมือนลูกแกะที่ปราศจากตำหนิ ถูกฆ่า นะครับแล้วเลือดที่ทาที่วงกบประตูก็คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์หลั่งออกมาที่ไม้กางเขนและผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็จะได้ละเว้นการพิพากษา การพิพากษาก็จะผ่านชีวิตของคนคนนั้นไปพระเยซูคริสต์ได้หลั่งโลหิตอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับเพื่อเรานะครับ คือเมื่อตอนที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เลือดของพระเยซูก็จะอยู่เหนือชีวิตของเรา เลือดของพระเยซูก็จะอยู่ในใจของเราและเป็นเพราะเหตุผลนี้แหละการพิพากษาของพระเจ้าการลงโทษของพระเจ้าก็จะผ่านพ้นชีวิตของเราไปคำสาปแช่งก็จะไม่ทำอะไรเราได้ก็จะผ่านพ้นชีวิตของคุณผู้ฟังไปนะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือภาพที่งดงามของการได้อยู่ในพระคริสต์ และเมื่อพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขน เราก็ได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้า และตอนนี้เราเองก็ได้มีสันติสุขกับพระเจ้านั่นก็หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้โกรธคุณแล้วนะครับ การพิพากษาตกไปอยู่ที่พระเยซูคริสต์ไม่ได้กลับมาหาคุณอีกแล้วและสิ่งที่คุณได้รับก็คือสถานะใหม่คือแทนที่จะเป็นคนที่สมควรได้รับการลงโทษหรือการถูกพิพากษาแต่ตอนนี้คุณกลับสวมสถานะของคนเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าตำแหน่งนี้ได้มาอยู่ในชีวิตของคุณผู้ฟังในผู้เชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะมีจุดอ่อนตรงไหน คนในโลกอาจจะไม่ชอบเรา นะครับแต่ว่าสำหรับพระเจ้าแล้วพระเจ้าคอยยิ้มให้กับเราอยู่เสมอเลย เราก็เลยมีสันติสุขกับพระเจ้านั่นแหละนี่คือที่มาที่ไปเมื่อเราได้รับเชื่อได้รับการงดเว้นจากการลงโทษพิพากษาจากพระเจ้านั่นแหละครับทำให้เรามาอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้ แล้วลองคิดดูนะครับทุกวันถ้าเรา ตื่นขึ้นมาแล้วเรามีจิตสำนึกแบบนี้ว่าพระเจ้าไม่ได้โกรธเราอีกต่อไปแล้ว คือแน่นอนครับว่าพระเจ้าอาจจะไม่ได้ยอมรับกับความประพฤติของเราในแต่ละวันทุกประการมันอาจจะมีบางอย่างที่ เราอาจจะตัดสินใจผิดในบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้ทำดีทุกเรื่อง แต่ การที่เราพลาดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ชอบเรานะ แต่เป็นเพราะการตัดสินใจที่ผิดของเราเนี่ยมันก็แน่นอนแหละมันก็ต้องทำให้เราเนี่ย ได้รับผลเสียตามเนื้อผ้าที่เราตัดสินใจผิดไปก็เป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องรับเป็นธรรมดา แต่พระเจ้าไม่ใช่โกรธเราไม่ได้อยากคบเราไม่ได้ยิ้มให้กับเรานะครับพระเจ้ายังเหมือนเดิมนะครับผ่านการเชื่อบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ เราก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ <coughs> เราเป็นที่โปรดปรานแล้วก็เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ แล้วการที่เรากำลังรับผลที่เราตัดสินใจผิดออกไปเนี่ยพระเจ้าก็รักเราจนถึงขั้นที่พระองค์ก็ทรงจัดเตรียมวิธีแก้ไขปัญหาให้กับเรา แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่จมอยู่กับความผิดพลาดของเราในอดีตตลอดไปนะครับ เอาละครับตอนนี้พระเจ้าไม่ได้โกรธเราละ เราก็เลยอยากจะใช้ชีวิตอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ มันเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อเรานะครับได้รู้ สัจธรรม ความจริงขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับในข้อนี้ว่าพระเจ้ารักเราพระเจ้าไม่ได้โกรธเราถึงแม้เราจะอ่อนแอแล้วก็ผิดพลาด บ้างก็ตามทีพระเจ้าก็จะให้อภัยแล้วก็จะคอยช่วย เราออกจากปัญหาอยู่เสมอ พอสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราเราเห็นพระคุณพระเจ้าเราก็อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ต่อไปเราก็อยากที่จะสนิทสนมกับพระองค์อยากใช้ชีวิตกับพระองค์เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้โกรธแล้วก็ให้อภัยแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วว่าความผิดพลาดนั้นก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราก็ยินดีที่จะตัดสินใจใหม่ให้ถูกต้องเดินทางที่ถูกต้องพร้อมกับความรู้สึกว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้ายิ้มให้เราอยู่เสมอ เราซาบซึ้งพระคุณพระเจ้าเมื่อเรามีความเข้าใจตรงนี้มากขึ้น เราก็จะมีสันติสุขกับพระเจ้า เราก็จะยิ่งอยากที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแบบใกล้ชิดต่อไปแล้วก็อยากจะสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นพี่น้องรู้ไหมครับจุดตรงนี้นี่แหละที่พระเจ้าจะคอยปั้น หัวใจใหม่ให้กับเรา คอยปั้นความปรารถนาใส่เข้ามาในเราเป็นความปรารถนาที่เราอยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราจะอยู่ในแผนการของการรับพระพร ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราได้นะครับ ผมก็เลยอยากที่จะให้คุณผู้ฟังได้รู้ตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่มีการพิพากษาใดๆในชีวิตของคุณอีกแล้ว มันไม่มีคำสาปแช่ง มันไม่มีสิ่งที่ไม่ดีใดๆในชีวิตของคุณอีกแล้วที่จะอยู่เหนือชีวิตของคุณหรือว่าครอบครัวของคุณเพราะว่าพระเยซูทรงรับเอาไปหมดแล้วนะครับ เมื่อสิ่ง ที่ไม่ได้เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณที่จะนำความน่าโศกเศร้าน่าเสียใจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ก็อยากให้คุณผู้ฟังมีความชื่นชมยินดีในทุกๆวันที่ตื่นมาในการดำเนินชีวิต และถ้า มันมีบางวันมีบางช่วงของชีวิตที่มันมีเรื่องสะเทือนใจ ความยากลำบากเกิดขึ้นผมอยากจะให้คุณผู้ฟังรับรู้แล้วก็เชื่อไว้เลยว่า สิ่งนั้นอุปสรรคเหล่านั้นไม่ใช่มาจากมือของพระเจ้าไม่ใช่ว่าพระเจ้ากำลังลงโทษคุณหรือพระเจ้ากำลังพิพากษาคุณไม่จริงเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าเราทำอะไรไม่ดีมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องรับผลนั้นตามเนื้อผ้าแต่สิ่งที่ไม่ดีนั้นพระเจ้าไม่ได้สร้างส่งมาลงโทษคุณแน่นอน พระเยซูเนี่ยได้จ่ายราคาชดใช้ให้กับคุณอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องจ่ายราคาให้กับอดีตของคุณหรือว่าจะเป็นอดีต ของพ่อแม่ของบรรพบุรุษต่างๆนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าเวรกรรมจะตกมาที่คุณนะถ้าคุณเป็นผู้เชื่อพระเจ้าพระเยซูตัดคำสาปแช่งบาปกรรมจากบรรพบุรุษออกไปหมดแล้ว โดยพระเยซูรับเอาเคราะห์กรรมทั้งหมด ไปไว้ที่พระองค์และพระองค์ก็ทรงถูกลงโทษแทน วันนี้คุณผู้ฟังสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าพระเจ้าคอยหาช่องทางที่จะอวยพรคุณผู้ฟัง จริงๆนะครับพระเจ้า หาช่องทางที่จะอวยพรให้คุณผู้ฟังอยู่จำไว้เลยนะครับอย่างที่พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในที่แห่งพระคุณ พระคุณเป็นสิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับ พระคุณได้รับ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงจ่ายราคาแทนให้กับพวกเราผู้เชื่อ คุณจึงสามารถมีสันติสุขกับพระเจ้าได้ และนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ มีพลังมากในชีวิตของผู้เชื่อที่เข้าใจความจริงตรงนี้ เมื่อเราเข้าใจความจริงตรงนี้ความคิดแล้วก็จิตใจของเราจะได้รับประสบการณ์ของสิ่งที่เรียกว่าสันติสุขของพระเจ้ายังไงล่ะครับ ผมก็เลยอยากจะให้คุณได้รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าไม่มีวันทอดทิ้งคุณครับ และพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมแล้วก็ทำทุกอย่าง เพื่อทำให้คุณอยู่ในทางพระพรของพระองค์ โดยผ่านความจริงที่แสนจะยอดเยี่ยมของข่าวประเสริฐวันนี้ขอให้เราระลึกไว้เลยนะครับว่าคุณมีสันติสุขกับพระเจ้า แล้วคุณก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่จะมาแยกคุณออกไปจากความรักของพระเจ้าได้นะครับ ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ สำหรับความเมตตาของพระองค์ พระคุณอันอุดมของพระองค์ ลูกขอขอบพระคุณในวันที่ลูกเองมีความสัมพันธ์กับพระองค์และ ลูกเองก็ได้กลับมาคืนดีกับพระองค์ โดยผ่านการยกโทษของพระเยซูคริสต์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงพระเยซูคริสต์ได้รับการพิพากษาของลูกได้รับคำสาปแช่งของลูกและการลงโทษไปลงที่พระองค์หมดเลยทำให้ลูกนั้นได้พ้นจากการถูกพิพากษา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่ลูกได้เป็นอิสระ ได้อยู่ในตำแหน่งที่ลูกมีสิทธิ์ที่จะได้รับพระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ มีอิสระที่จะอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงสอนลูกและเดินผ่าน โดย การประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งเป็นข่าวดีที่ทำให้วันนี้ลูกได้เข้ามาดำเนินชีวิตในสันติสุขของพระองค์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความจริงของพระวจนะในวันนี้ที่ได้นำเสนอไปนะครับ จะทำให้คุณผู้ฟังตื่นมา แล้วก็มีจิตสำนึกอยู่ตลอดว่าเราได้พ้นการพิพากษาของพระเจ้าแล้ว พระเยซูทรงรับเคราะห์กรรมของเราไปหมดแล้ว นั้นขอให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุข กับพระเจ้าและของพระเจ้าไปทุกๆวันนะครับ ผมจะอธิษฐานเผื่อคุณผู้ฟังอยู่เสมอ สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับพระพรที่เราได้แบ่งปันร่วมกันนะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังอย่างมากมายเลยนะครับ สวัสดีครับ